ยะจา ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มาตกา สลากภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ อันตั้งไว้ณที่โน้น แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ มาตกา สลากภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านั้น ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญรุ่งเรือง พร้อมทั้งครอบครัว ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อผู้มีพระคุณของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีพระเดชพระคุณหลวงปู่เครื่องสุภัทโท บิดามารดา ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวร เทวดา และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น ขอให้ได้มารับ ส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้อุทิศส่งให้ในวันนี้ ถ้าหากท่านเป็นทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีความสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป หากท่านได้รับส่วนบุญแล้ว ขอให้ไปสู่สุคติสวงสวรรค์ ตลอดกาลนานเทอญ
สาธ
สาธุมาถวาย
ุ